ค่ะ
ฝากเตือนเรื่องนี้ก่อนเป็นช่วงสงกรานต์ที่ศรีสะเกษแล้วเล่นน้ำคุณผู้ชมดูวงจรปิดเลยนะฮะเห็นบอกว่าเสาไฟไฟรั่ว
ใช่ค่ะเป็นเสาไฟถนนแล้วเขามีการเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วน้องผู้ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเดินมาถึงมือไปจับเสาไฟแล้วช็อตแล้วท่าน้องคือกอดเสาไฟเลยค่ะนิ่งไปจนมีคนเห็นเข้าต้องไปผลักน้องออก
นี่ดูก่อนนะฮะ เราก็ไม่รู้หรอกเห็นไหมฮะ
เนี่ยติดคาเสาไฟใช่ค่ะ
น้องกีรติคุณผู้ชมฮะแล้วอุ้ยจริงๆแล้วเอาไม้ดันลองเพลย์ภาพอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเสาไฟริมถนนเห็นบอกว่าทางหลวง221ศรีสะเกษกันทรารักษ์ในเทศบาลตำบลพหุโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น14
นี่ค่ะ
เมษายนโดยล่าสุดเนี่ยเราได้เจอกับแม่น้องของกีรติเนี่ยนะครับน้องเป็นนักศึกษาปี 2 รัฐศาสตร์รามคำแหงคุณผู้ชมครับน้องตายนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้วันนี้คุณแม่เปิดใจกับเราบอกว่าแม่มีลูก2 คนคนโตคือน้องกีรติที่ถูกไฟดูดตายเหลืออีกคนหนึ่งคือคนเล็กน้องเรียนคณะรัฐศาสตร์เอิร์ธเป็นเสมือนเสาหลักของบ้านแล้วเอิร์ธเตรียมจะบวชให้กับแม่ปีหน้าแล้วเอิร์ธตั้งใจว่าผมเรียนรัฐศาสตร์ผมจะสอบเป็นตำรวจคุณแม่บอกว่าลูกจบชีวิตแบบนี้ไม่คุ้มกันเลย
ค่ะ
มันจะมีภาพเสาไฟจริงๆนี่ฮะจุดที่น้องโดนไฟดูดฟังเสียงคุณแม่เปิดใจหน่อยครับ
ค่ะ
หนูก็รับไม่ได้นะพี่
เรา ครับ แล้วเราคิดยังไงกับเรื่องเสาไฟนะครับ
หนูก็คิดว่าเขาประมาทกันนะพี่นะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตชุมชนน่ะ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันไม่โดนกับลูกหนู มันก็ต้องโดนกับคนอื่นนะพี่ แต่มันอาจจะเป็นคราวเคราะห์ของลูกหนูที่มันโดนก่อนเขาแค่นั้นเองอย่างเงี้ย
ชมครับและล่าสุดนะครับคาดการณ์ว่าไฟน่าจะรั่วจากเสาไฟล่าสุดแขวงการทางศรีสะเกษที่2มอบเงินค่าทำศพให้ 20,000 นะครับและเดี๋ยวกำลังจะไปตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าจากในวงจรปิดเนี่ยประเด็นคือน้องออกมาเล่นสงกรานต์แล้วมีคนจะไปปะแป้งลองเอาเสาไฟกับวงจรปิดมาเทียบกันหน่อยสิฮะนี่คือเสาไฟที่เกิดเหตุแล้วประเด็นก็คือน้องเนี่ยกำลังเล่นเลยเพราะว่ามีการสาดน้ำอยู่ตรงริมถนนตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าน้องเองเนี่ยจะเดินหลบจากคนที่ปะแป้งแล้วมาชนกับเสาไฟตอนแรกที่คนเข้าไปผลักเนี่ยเพราะคิดว่าน้องล้อเล่นเหมือนกอดแล้วเหมือนทำสลบจนสุดท้ายหลายคนเห็นน้องตัวสั่นก็เลยไปผลักแล้วก็พบว่าน้องเสียชีวิตในที่สุดขอแสดงความเสียใจด้วย